สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมารีวิวหอคอยราพันเซลในเกม Sakura นะคะทุกคน วันนี้เราก็ทำผมแต่งตัวเป็นราพันเซลนะคะ ที่จริงผมก็จะยาวกว่านี้หน่อย แต่ว่ามันยาวได้แค่นี้นะคะทุกคน แต่ก็การแต่งตัวก็จะแบบอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าราพันเซลก็แบบ อยู่ในหอคอยก็ไม่ได้แต่งตัวเหมือนเจ้าหญิงนะคะทุกคน หอคอยก็อยู่ในป่าเลยนะคะ มีดอกไม้ มีต้นไม้สวยงามนะคะ แล้วก็มีหอคอยสูงๆแบบนี้นะทุกคน ซึ่งไม่มีบันไดให้ขึ้นนะ ก็คือถ้าจะขึ้นเนี่ย ก็ต้องใช้ผมราพันเซลปีนขึ้นไปนะ แต่ส่วนราพันเซลไม่รู้นะว่าขึ้นไปได้ไง น่าจะเป็น แม่เลี้ยงของราพันเซลเนี่ย เป็นอะไรนะ เป็นแม่มดหรือเปล่า ถ้าบางเรื่องเขาก็บอกเป็นแม่มดนะ จำไม่ผิดนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ดูนานแล้ว นี่ก็คือทาง อันนี้ก็คือหน้าต่างนะคะ ราพันเซลมองได้แค่หน้าต่างนะทุกคน ก็คือออกไปไม่ได้ จะปีนก็คือตกลงไปนะ อันนี้ก็เปิดมาเป็นห้องของราพันเซลนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็เตียงนะคะ ก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน ราพันเซลก็อยู่ในห้องนี้แบบ10กว่าปีโดยที่ไม่ได้ออกไปไหนเป็นเวลา10ปีอะแบบ รู้สึกว่า ก็อึดอัดนะ เพราะว่าแบบไม่ได้ออกไปไหนเลย มีตู้เสื้อผ้า มีกระจก แล้วก็มีอะไรนะ เป็นที่โหนแบบนี้นะทุกคน คือแบบ เหมือนราพันเซลเก็บกดนะคะ อยู่แต่ในห้อง อันนี้ก็มีประตูทางออกด้วย แต่ก็แม่เลี้ยงน่าจะแบบ ปิดประตูไว้เนาะ เวลาไปข้างนอกก็ไม่ให้ ไม่ให้ราพันเซลออกไป จะเผลอเรียกเอลซ่าตลอดเลย พอตัดมานะคะ นี่ก็จะเป็นห้องของแม่เลี้ยงของราพันเซลนะ ก็จะมีกล่องอะไรต่างๆ มีงาน มีหนังสือ แล้วก็มีเตียง ก็คือทีวีโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ แอร์ก็ไม่คิดจะมีใช่ไหม ฤดูร้อนนี่คือร้อน ฤดูหนาวก็คือไม่เป็นไรไง ถัดลงมาบันไดนะคะ ตรงบันไดข้างล่างเนี่ย อันนี้เป็นชั้น ลงมานะ ก็จะเป็นห้อง เหมือนจะเป็นห้องทำงานของแม่เลี้ยงนะคะ แม่เลี้ยงราพันเซล แล้วก็มีหนังสือต่างๆ น่าจะแบบเก็บข้อมูลอะไรต่างๆนะ แล้วก็นาฬิกา ตรงนี้ก็คือห้องครัวนะคะทุกคน ทำกับข้าวอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งไม่มีตู้เย็นนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนี้ก็คือแบบ จ่ายค่าไฟไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่จริงในเรื่องน่าจะไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรอกมั้ง เพราะว่าแบบอยู่ในหุบเขาแบบเนี้ย แต่ก็การตกแต่งสไตล์นี่เขาก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน แต่เสียดายนะไม่มีโทรศัพท์เลย ไม่งั้นราพันเซลคงจะแบบต้องคุยคนเดียวบ้างนะคะทุกคน หรือไม่ก็นั่งเล่นผมตัวเองนะ อึดอัดมากเลยเนาะเวลาแบบทำได้แค่มองดูวิว แล้วคือวิวบรรยากาศข้างนอกก็เป็นแค่ป่า มีดอกไม้พัดปลิวแค่นั้นเลย ก็คือไม่มีมุมอะไรให้ดูเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบข้างมีน้ำพุอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่าไม่น่าได้ออกมาดูหรอก เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็สำหรับ ID นี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิด ID มาให้ดูเลยนะคะว่าเป็น ID อะไร ซึ่งก็คือจะชอบมีคนมาถามว่า ID อะไรนะคะ แต่ว่าไม่มีใครสังเกตเลยว่า ID เราก็ทิ้งไว้อยู่ในคลิปนะคะทุกคน ID นี้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากให้รีวิว ID อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คลิปนี้บายบายค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ